ฮิ ฮิ
ไปไหนต่อครับวันนี้จะไปไหนต่อ
ตกปลาครับ
ตกปลา
ใช่ค่ะคุณแจ็คกี้ เบิ้มจะไปตกปลา
ครับคุณเบิ้ม
ครับคุณแจ็คกี้ No
ไม่เอาดีกว่า
อะไรไม่เอาดีกว่า
อ๋อเปล่าครับไม่มีอะไร คิดอะไรเพลินไปหน่อย
แต่เสียใจที่เขาโยนทิ้งอ่ะ
ร้องเพลงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค ไม่ว่ากัน
<laughs>
เอ้า เป็นอะไรอีกแล้วครับเนี่ย ฮะ เอ้า
คนอื่นเขาเรียกกันว่ายังไงเหรอ
ไม่รู้ครับไม่เคยมีแฟนเหมือนกัน
ฮะ คนอื่นเขาก็เรียกว่าคุณแจ็คกี้หรือเปล่า
อ๋อ นึกว่าถามอะไร
คนอื่นเขาเรียกกันว่ายังไง เก็บไว้ให้คนของใจเรียกสินะถึงไม่ให้เรียกอ่ะอืม
เป็นอะไรครับปีนรถทำไม
อยู่นิ่งไม่ได้ครับ
ทำไมครับ
มันว้าวุ่นเนาะ
ว้าวุ่นเรื่องอะไรครับ
ไม่ให้เรียกดีกว่า
เอ้า
เอาไว้ให้ใครเรียก หรืออยากจะเป็นแค่ไม้ตียุงแหละเนาะ ที่บ้านไม่มียุงอ่ะ
อ้าว งั้นก็ไม่ได้ใช้เลยครับทางนั้นละ
ก็ไม่ได้ใช้ไง
เอ้า งั้นเอาคืนนะครับ
เอาคืนไปเลย อยากได้ก็เอาคืนไปเลยไม้ตียุงน่ะ แต่เอาอย่างอื่นมาแลก
อย่างอื่นอะไรครับคืออะไร
เบบี งั้นก็เป็นแค่ไม้ตียุงนั่นแหละ ไม่มียุง
อย่าทะลึ่งครับอย่าทะลึ่งไม่ตลก
ไม้ตียุง
ไม่ตลกครับอย่าทะลึ่ง
ห้ามพูด ตลอดไป ใจดำ ไม้ตียุง ก็พูดตรงๆไปแล้วปะ เขาปฏิเสธเองอ่ะ ก็เขาอยากเป็นไม้ตียุงอ่ะ ก็แล้วแต่ ให้ใจคนอื่นไปแล้ว ก็แล้วแต่ ก็ไปเป็นบีของใครก็ไม่รู้ วาสนาไผ่เนาะ เศษใจที่เขาโยนทิ้งอย่างยินดีรับครอบครอง จ๊ะเอ๋
โอ้ยเอ้า ไปไหนครับไปไหน
โกรธ
พี่พาวอยู่นี่ครับ ไปไหน
ไม่เผา
ไหนไปไหนครับ
ไม่เผา
ไปไหน เอ้า
แล้วแต่ จะไปตกปลา ไปผับ บ้านใครมีไม้ตียุงบ้างวะ บ้านกูยังไม่มีเลย บ้านกูยังไม่มีไม้ตียุงเลย ฮัลโหล แล้วมันสำคัญตรงไหนอ่ะ <laughs> มันเป็นสัญชาตญาณที่มันต้องจ้าเอ๋อะ ไม่รู้ เดินไปไหนก็ไม่รู้
ฮัลโหลครับเจ๊สุดสวย
บาร์เบอร์ป๊อป
ว่าไงจ๊ะ
เขาให้ใจคนอื่นไปแล้ว เองรู้จักไม้ตียุงไหม
ไม้ตียุง ก็ไม้ตียุงไม้ไว้ตียุง
ใช่ ก็ไม้ตียุงไงบ้านเองมีไม้ตียุงปะล่ะ
มี
มีเหรอ
ไม่มี
มาเออมันไม่สำคัญไง
เฮ้ยแล้วเขาไปกับคนอื่นเลยไง
เขาเขาเป็นไม้ตียุง
เขาเป็นหมาอ๋อรู้แล้วเข้าใจละ แล้วเขาไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้
อ้าว
เขาให้ใจคนอื่นไปแล้วมึงมารับกูเดี๋ยวนี้
<laughs> เจ๊หนูยังหนูยังไม่มีรถเลยตอนน่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงได้ไหม
กูก็ไม่มีรถ เมื่อกี้กูเดินผ่านที่พาวด้วย ฮัลโหล แต่ทรงกูหนาจัด
คือตอนเนี้ยหนูแบบกำลังจะแข่งตายด้วยไม่มีรถด้วยตอนน่ะจริง
แข่งตายเลยเหรอ
ใช่กำลังจะแข่งตายหนาวตาย
ก็ให้มันหนาวตายไปเลยไม่มีคนก่อนนะสมน้ำหน้า
เฮ้ยเจ๊เจ๊พูดอย่างนี้ได้ไงวะนี่น้องเจน่ะ
มึงต้องรีบไปหารถมารับกู
โอเคเนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังไปรับเจ๊
ใช่ จะเดินไปแจ้งตำรวจที่สอนอ แค่นี้นะ ได้รถแล้วโทรหาด้วย
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
เจ๊
อะไร
ไปไหนส่งโลมา
หื
ส่งโลมา
โลมาเหรอ
ไม่ต้องส่งรูปโลมานะขอร้องอย่าหาทำ
ส่งโลมาเหรอ ไม่กูเดินเอาฟิลอยู่
เดินเอา
แป๊บหนึ่ง
เอ้ยแข่งตายตรงนั้นแหละโอเค
เออให้กูแข่งตายไปเลย
ได้ <laughs> ปล่อย
เออ
ปล่อยเจ๊แข่งตาย
ถ้าไม้ตียุงจะให้ความอบอุ่นกูไม่ได้อ่ะ ก็ให้มันแข่งตายไปเลย
โอเคเจ๊กูประชด
เป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรครับทำไมต้องเดินแบบเดินไปไหนอันนี้คือเดินไปไหน
ไปแจ้งตำรวจ
อะไรนะครับ
ไปแจ้งตำรวจ
ข้อหาอะไรครับ แจ้งตำรวจเรื่อง
กันโชค
ไม่ได้ยินครับอะไรนะ
กันโชค
อะไรโจกอะไรครับคืออะไรคือโจกครับ
กันโชคครับ
อะไรนะ
กันโชค
ไม่ได้ยินครับพูดให้มันชัดๆหน่อยได้ไหม
คือกันโชคไง
ฮะคือแบบหันคือหยุดแล้วพูดอะครับมันคงจะไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง อืม อ่าพูดใหม่ครับพูดใหม่
เฮ้ย ไปแจ้งตำรวจ
เรื่องอะไรครับจะเดินทำไมครับอยู่เฉยๆสิครับอยู่เฉยๆเป็นยังไงครับเป็นเอ้ากระโชกอะไรกระโชกคืออะไรครับคดีคดีกระโชกนี่คือคดีอะไร
ไม่รู้
คือหยุดเดินก่อนครับแล้วพูดก่อนคือไม่ได้ยินครับ อ่ะพูดใหม่ครับ
ไม่พูด
เอ้าเป็นอะไรครับเป็นอะไร
ขับตามมาทำไมครับหรือขับผ่านทางนี้อยู่แล้ว
แล้วเดินมาทางนี้ทำไมครับหรือว่าอยากเดินมาทางนี้อยู่แล้ว
จะไปแจ้งตำรวจไง
แจ้งเรื่องอะไรครับ
ประชาชนเดือดร้อนก็ต้องแจ้งตำรวจหรือเปล่าครับ
เรื่องอะไรครับเดือดร้อนเรื่องอะไร
หืม
เดือดร้อนเรื่องอะไร
เดือดร้อน
เรื่อง
ว่าคุณเป็นไม้ตียุงอะคุณแจ็คกี้
อ๋อคือห่างเหินเลย
ห่างเหินเลยค่ะ
เอ้า
คุณไม่ให้เรียกว่าบี
ทำไมห่างเหิน แล้ว คือ
คุณบอกคุณเป็นไม้ตียุงนี่ คุณเป็นคนบอกให้พูดตรงๆหรือเปล่า
อ่าใช่ครับถูก
ใช่ครับ แล้วคุณก็บอกไม่เอาดีกว่าไม่ให้เรียก เพราะคุณให้ใจคนอื่นไปแล้วนี่
เอ้า เอ้า
คุณไม้ตียุง
ก็บอกไปแล้วว่า
คุณจะขับรถมาทำไม
อ๋อคือมาไม่ได้คือไล่ใช่ไหม
ไม่ได้ไล่
แล้วจะถามทำไม ว่าขับมาทำไมจะถามทำไมครับ
แล้วขับมาทำไมครับ
จะถามทำไมขับมาไม่ได้เหรอครับแค่ผ่านมาไม่ได้เหรอ
ก็อยากรู้อ๋อคุณแค่ผ่าน แค่ทางผ่าน
คุณเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะคุณแจ็คกี้
โอเคคุณก็คุณ
โอเค
นั่นก็
คุณพูดเองอ่ะ
ไม่ได้พูดครับ
คุณพูด
พูดเองทั้งนั้นแหละ
คุณพูด <laughs> ลวด ลวด ข้อหากันโชคทรัพย์ ลวด
และไม่รู้ว่าตอนนี้เวลา
โดนขโมยหัวใจ
ไปใจมันลอย
แต่เขาบอกเป็นแค่ไม้ตียุง
ไปกับสายลม ฉันพยายามรวบรวมเรื่องราวทุกอย่าง และฉันก็เหมือนพยายามจะลืมให้ลง ใจที่เคยมั่นคงแต่ตอนนี้สับสนเหลือเกิน ฟังแล้วก็ยังหวั่นไหว และฉันยังเก็บให้ใคร yeah, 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 yeah ไม่เคยจะมีใครผ่านมาทางนี้ นี่ฉันรออะไรอยู่เหรอ รู้ตัวอีกทีมันก็เห็นแต่ แค่น้ำตา ไม่เคยจะมีใครกลับมาทั้งนั้นตั้งแต่วันที่เธอเลิกราอยากให้รับรู้คำที่แสนธรรมดา ว่าคิดถึง เธอ เหงาเกินไป
<laughs> โอ้นะ
ทรมาน
โอ้นะเบิ้ม
เหงานั้นมันจะทำให้เจ็บ แต่ก็ยังต้องเก็บ แต่ก็ยังต้องเก็บซ่อนความเจ็บไว้ข้างใน
กอดกู กอดกู
ฉันพยายามรวบรวมเรื่องราวทุกอย่าง และฉันก็เหมือนพยายามจะลืมให้ลง ใจที่เคยมั่นคง แต่วันนี้สับสน เหลือเกิน
ตายไปเลย
ฟังแล้วก็ยังหวั่นไหว
เติมน้ำแป๊บ
Yeah, และฉันต้องเก็บให้ใคร ไม่เคยจะมีใครผ่านมาทางนี้ นี่ฉันรออะไรอยู่เหรอ รู้ตัวอีกทีมันก็เห็นแต่ แค่น้ำตา ไม่เคยจะมีใครกลับมาทั้งนั้น